ครับหลังจากที่เราได้โปรเจกต์ Master ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปก็คือขั้นตอนการสร้างโปรเจกต์ จาก Master นี้อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็ให้เข้าไปที่เมนูบำรุงรักษาระบบสำหรับโปรแกรมเมอร์ แล้วก็ สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ก็จะได้ pop-up ขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ ซึ่ง ใน pop-up นี้เราก็จะมี ให้กรอกข้อมูลแค่อันเดียวก็คือชื่อฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับ ชื่อโปรเจกต์นะครับ ก็ผมจะสร้าง โปรเจกต์ชื่อว่า Book ก็แล้วกันนะครับ ผมจะเก็บข้อมูลหนังสือผมนะครับ ก็จะ ตั้งชื่อให้สอดคล้องกับงานที่เราทำนะครับ ก็คลิกปุ่มสร้างนะครับ มันก็จะ ได้ มันก็จะสร้างตอนนี้เป็นขั้นตอนการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ก็คลิกที่นี่นะครับ ก็จะเหมือนกับตอนที่เราสร้างโปรเจกต์ Master ตอนที่เราติดตั้ง DWARD ครับ ก็จะมี ก็จะมี username password ขึ้นมาให้แล้วนะครับสำหรับโปรแกรมเมอร์นะครับ username ที่ปรากฏผมก็จะก๊อป รหัสผ่านนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ จากนั้น ผมก็จะใส่รหัสหน่วยงานนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ท่านนะครับ จะใส่รหัสอะไร นี่ก็จะเป็นสสจ สกลนครก็ว่าไปนะครับ ที่ตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะครับ ส่วนเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็เหมือนเดิมครับ อันนี้ผมจะตั้งชื่อแบบนี้แล้วกันนะครับ admin book นะครับ แล้วก็อีเมล แล้วก็เบอร์โทร ครับ อันนี้เบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกไปนะครับ อย่าลืม Copy รหัสผ่านไว้นะครับ ก็กดปุ่มบันทึกไป เดี๋ยวมันก็จะไป config database แล้วก็ config โปรแกรมให้นะครับ ตามที่เรากำหนด นะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยก็คลิกปุ่มนี้นะครับ ก็จะได้ หน้าตาของโปรเจกต์ Book ขึ้นมาครับ